สวัสดีครับ BBNTV นะครับ และนี่เป็นเวลา ตี 3:30 นะฮะ ก็สวัสดีครับผม นี่คือช่อง BBNTV นะครับนี่ก็คือทริปกรุงเทพระนองนั่นเองนะครับ เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ลงใต้ของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผมขับนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่านี่ผมออกจาก บ้านประมาณตี 2ตี 3ได้นะครับ แล้วก็ถึงประมาณ 10 โมงกว่า อันนี้จริงอยากให้มันเร็วกว่านั้น ที่จริงคือคาดไว้แล้วว่าน่าจะถึงแบบ 7-8 โมง แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้นอนเลยอ่ะ แล้วก็ขับไป อันนี้ก็คือ ทางเปลี่ยวๆมืดๆเนี่ย เราก็ถ้าคนเคยขับก็คงจะ เคยเจอแบบนี้บ่อยมากมากๆ เพราะว่า สิ่งที่อันตรายที่สุดในการขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืน เนี่ยก็คือรถบรรทุกเนี่ยเมื่อกี้ผมก็แซงไปที่จริงมีมา10 คันเลยนะ อันนี้ก็เช้าแล้วตอนนี้แบบโคตรดีใจเลยเพราะว่าเฮ้ยเช้าแล้วว่ะ <laughs> เพราะว่าปกติเคยขับแบบ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วกว่า จะเช้าเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วมันแบบอึดอัดทรมานเพราะว่า บางทีไม่ได้นอนเลยอย่างเงี้ย ก็ถึงเป้าละก็ได้พักสักทีละ <laughs> เอาล่ะ หลังจากที่เราแวะพักปั๊มแล้วก็ขับกันต่อนะครับ เป็นทริปที่ขับแบบโคตรทรหดเลย อันนี้ก็คือ ทางที่ผม หลังจากที่ผมรับคุณ Navigator มานะครับ ก็คือเรานัดกันไว้ที่ชุมพรนะครับ ก็เป็นทางเชื่อมระหว่าง ชุมพรกับระนองนะครับ เรียกว่าถนนหมายเลข 4 นะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้ดูข้อมูล <laughs> ก็คือเป็นถนนที่ว่าผมว่าสวยนะ อันนี้คือทางลงอุโมงค์ ก็มีนะ ตอนนั้นบรรยากาศแบบฝนตก อย่างที่บอกเราไปช่วงหน้าฝนก็ จะประมาณนี้ แล้วก็ ทางก่อนที่จะเข้าระนองก็ตอนนี้กำลังสร้างเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นน้ำตก อย่างที่เราเห็นนั่นเอง และแล้วก็ถึงจุดหมายแรกของเรานะนั่นคือ น้ำตกปุญญบาลนะครับ บุญญบาลนะอ่านไม่ค่อยถูก นะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะ เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีที่เก็บค่าเข้าด้วย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่นะ แต่แบบดูจากสภาพข้างนอกก็แบบ คิดว่าเข้าไปก็ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าใครอยากอุดหนุนอชอะไรอย่างเงี้ยก็ เข้าไปได้นะครับ บรรยากาศตอนนั้นก็ฝนตกเยอะเลย ก่อนหนึ่งต้องบอกก่อนว่า น้ำตกปุญญบาลเนี่ยเป็น น้ำตกที่อยู่ระหว่างทางที่ จะไประนองนะครับ ชุมพรไประนองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศรวมๆของน้ำตกแห่งนี้นั่นเอง โอเคและแล้วเราก็ถึงที่พักที่แรกของเราสักทีนะครับก็คือคาซาเทเลซานะครับผมชอบที่พักนี้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ที่พักเนี่ย เป็นที่พักที่ มีที่จอดรถในตัวนะครับและเจ้าของใจดีมากนะครับ ก็ search ตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับคาซาเทเลซา บรรยากาศห้องดีก็ค่อนข้างดีสมราคานะครับประมาณ400ได้นะ300 400ก็ช่วงนี้เป็น low season อยู่ก็ราคาก็กำลังทีเลย สภาพห้องก็โอเค นี่คือข้างหน้านะครับให้ดูอีกทีคาซาเทเลซานะครับข้างหน้ามีร้านอาหาร2ร้านนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับร้านนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ อันนี้ไหนๆก็มาใต้ทั้งทีก็ต้องกินข้าวผัดทะเลนะครับก็กินอะไรที่มันเป็นทะเลนะครับสั่งมากินกับ น้ำสตรอเบอรี่นะครับเหมาะกับผู้ชายสตรอเบอรี่อย่างผมนั่นเอง <laughs> เอาละหลังจากที่พักมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมพักอยู่คนเดียวนั่นแหละ เพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยตอนนั้น อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าภูเขาหญ้าแอดระนองนั่นเองนะครับ เป็น แลนด์มาร์คที่กว้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นโล่งๆอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ไปนะแต่แบบเฮ้ย ใช่มันมืดครับ แต่มันถ่ายได้นะ <laughs> ถึงมันจะมืดไปนิดนึงอันนี้คือบ่ายประมาณบ่าย 4แล้วล่ะ มาถ่ายพรีเวดดิ้งมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ได้ผมว่ามันสวยนะถ้าแสงเยอะกว่านี้ อันนี้คือตรงข้ามของ ทุ่งหญ้านะครับ ก็เขาเรียกว่าน้ำตกหงาวนะถ้าจะไม่ผิดอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่า เขาปิด4 โมงครับบ่าย 4ก็ไม่เป็นไรครับก็ไปที่อื่นต่อได้นะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ และที่นี้ก็คือ วัดบ้านหงาวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเราอยู่ที่หลังวัดนะครับ ก็ข้างบนนะครับเป็น ข้างหลังนะครับเป็นทางขึ้นนะครับขึ้นไปบนภูเขา สักอย่างหนึ่ง นะฮะไม่รู้ว่าภูเขาอะไรแต่ว่า ขึ้นมาเหนื่อยมากนะครับ <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ออกกำลังกายเลย ก็วิวดีนะดูดิ ก็ไหนๆจะมาก็ขึ้นมาอันนี้คือเสียงหอบผมนะครับ จะเกิดระฆัง3อันนะครับขึ้นไปตี นี่ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือหอบเลยครับเพราะว่าเหนื่อยจริง อันนี้คือน้ำตก หงาวนะครับ นี่ขึ้นมาก็เคาะระฆังแบบนี้นะเองนะ นี่คือลำธาร จะพูดทำไมเนี่ย <laughs> นั่นก็คือนะครับฝนตก ช่วงที่ขึ้นไปก็ฝนตกก็แบบนั้นนะครับ ก็ทุ่งหญ้าใบไม้นะฮะถ่าย insert นะครับนี่เขาเรียกว่า insert แหละ ไม่น่าจะใช่ฮะ โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ นี่เราก็พามาดูในส่วนของ วัดหงาวนะครับวัดบ้านหงาวนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศก็ ตอนนี้ก็คือเรามันก็เย็นแล้วล่ะประมาณ5 โมงละก็เลยแสงไม่ค่อยมีแล้วคนก็ ไม่ค่อยมีเพราะว่าเป็นช่วง low season นะครับอย่างที่บอก นะครับอันนี้คือเราก็ไม่ได้ขึ้นไปเหมือนกันนะครับกลัวร้อนแฮ่ และนี่ก็คือท่าเทียบเรือศุลกากรนะครับถ้าเรา search ใน Google ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมมี ส่วนยื่นเข้าไปนะครับมีแหลมยื่นเข้าไป ตรงนั้นก็คือ lighthouse นั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันมี หมา 4-5 ตัวนะครับ หมาดำนะครับค่อนข้างผอมถ้าใครมาก็ติดอาหารมาด้วยเนาะ นั่นก็คือประภาคาร lighthouse นั่นเองนะครับ เอาไว้แบบ สอดส่องดูแลนะครับ น่านน้ำ ฝั่งไทยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า <laughs> ถ่ายหน้าตัวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีอ้างอิงนะครับว่า อันนี้ผมมาแล้วนะ เพราะว่า ไปไหนมาไหนก็จะบอกว่านี่ช่องกรูเอง มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็คือเรือของทางศุลกากรตอนนั้นไปคือไม่มีคนเลยนะครับไม่รู้ว่า หายไปไหนนะครับไม่เห็น อ้าว พูดไม่ถนัดคำสตาร์ทรถข้างหลังกูแล้วแฮ่ นั่นก็คือ เรียกว่าเกาะสองนะครับฝั่งพม่านั่นเองนะครับ นี่ก็ หลังจากเสร็จแล้วก็ตอนนั้นก็ประมาณเย็นแล้วล่ะเราก็ไปหาอะไรกินในตลาดเมืองนะครับ จากเท่าที่ สอบถามชาวบ้านนะครับเขาบอกว่า ตลาดที่เป็นตลาดเหมือนตลาดกลางคืนอย่างเงี้ยเขาจะเปิด ช่วงเมษานะครับก็คือปีหนึ่งจะเปิดเดือน 2 เดือนช่วงเมษาช่วงที่นักท่องเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกไหมนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็มากินอาหาร เหมือนเดิมนะครับก่อนซึ่งอยู่ข้างหน้าโรงแรมของเรานั่นเองนะครับคาซาเทเลซ่านะยังจำได้อยู่ <laughs>